ตอนที่ 31 ช่วยชีวิต สำหรับผู้คนส่วนใหญ่สตรีที่บาดเจ็บคือผู้ไร้ซึ่งเรี่ยวแรง ทว่าด้วยฐานะของเจ้าของร้านต้นตำรับแห่งนี้ ปัญหาดังกล่าวลั่วฉวนสามารถแก้ไขได้ง่ายดายด้วยเพียงแค่เดินลงมาหยิบขวดโคล่าจากชั้นวางที่ด้านล่างจากนั้นจึงป้อนให้สตรีที่อ่อนแรงได้ดื่มโดยตรง ส่วนผลลัพธ์ของการดื่มโคล่านั้นคงไม่ต้องกล่าวถึงแต่อย่างใด บาดแผลที่ร่างกายนั้นเริ่มฟื้นฟูด้วยอัตรามองเห็นด้วยตาเปล่าเพียงชั่วลมหายใจ กระทั่งแผลเป็นก็ไม่หลงเหลือไว้ให้พบเห็น กระดูกที่หักก็กลับคืนสภาพดังเดิมพร้อมผสานกับกล้ามเนื้อโดยสมบูรณ์จนเกิดเสียงก๊อกแก๊กภายในร่าง คิ้วของสตรีผู้นี้เริ่มขมวดเล็กน้อย คิดว่าเป็นเพราะนางทราบเรื่องที่ความเจ็บปวดในร่างกายเลือนหายไป ทว่านางยังไม่ตื่น เพราะนางยังขาดซึ่งเรี่ยวแรง หากเป็นเมื่อหลายวันก่อนลั่วฉวนไม่ทราบว่าสถานการณ์นี้ควรทำอย่างไรต่อดี ทว่าเมื่อครู่นี้เองที่เขาเพิ่งได้รับไวน์หยกมา ในสถานการณ์เช่นนี้ที่ต้องการก็คืออะไร นั่นก็คือการฟื้นฟูกำลังให้แก่ชีวิต ลั่วฉวนอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าระบบได้คาดการณ์ถึงเรื่องที่เขาจะช่วยสตรีผู้นี้ในค่ำคืนนี้ จึงเป็นผลให้เขาได้รับไวน์หยกมา น้ำหมักผลไม้เริ่มออกฤทธิ์กำลังวังชาจึงเริ่มแผ่กระจายสู่ทั่วทั้งร่างกายของสตรีที่นอนอยู่ แก้มของนางแปรเปลี่ยนเป็นสีแดง ไม่ว่าผู้ใดได้รับชมก็ต้องกล่าวว่างดงาม ขณะลั่วฉวนคิดให้นางดื่มไวน์หยกเป็นแก้วที่สอง คิ้วนั้นพลันตุกพร้อมลืมตาตื่น ดวงตาสีม่วงงดงามกำลังจับจ้องมาที่ลั่วฉวน เส้นผมและดวงตาสีม่วงไม่ว่ามองอย่างไรก็ผิดธรรมชาติของมนุษย์ ทว่าลั่วฉวนเป็นใคร เขาคือผู้ที่ผ่านดวงดาวสีครามมายังโลกแห่งนี้ ลั่วฉวนเคยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย เขาย่อมทราบเรื่องความแตกต่างทางชาติพันธุ์ สตรีตรงหน้านี้ก็แค่อาจจะมียีนที่พิเศษ ลั่วฉวนและนางต่างมองหน้ากัน เวลาผ่านไปทั้งคู่ก็ยังคงเงียบงัน ลั่วฉวนรู้สึกคันที่หัวใจ ทว่ายากเกาได้ สถานการณ์เช่นนี้เขาควรกล่าวอะไรดี พอดีว่าเป็นเถ้าแก่ร้านนี้ เพราะฝนตกจึงเบื่อ เลยเหม่อมองภายนอกแล้วพบกับนางร่วงหล่นจากฟากฟ้าเลยช่วยเอาไว้ ไม่ว่าพูดกล่าวทางไหนมันก็คล้ายดูไม่ดีใช่หรือไม่ ผู้อื่นไม่ทราบ ทว่าเวลานี้ภายในใจเหยาซื่อหยานนั้นคลุ้มคลั่งประหนึ่งเกิดพายุขึ้น การโจมตีก่อนหน้านี้เป็นนางที่ต้องใช้แกนอสูรพร้อมเรี่ยวแรงกายใจหมดสิ้น กำลังของทั้งกายนางคือเหือดหายไปไม่หลงเหลือ แต่ตอนนี้เล่า ไม่เพียงแต่อาการบาดเจ็บหายดี แต่กำลังวังชายังคงกลับมาเต็มเปี่ยมจนแทบล้น นอกจากนี้ดวงตาของนางยังหันมองไปที่ไวน์หยกในมือของลั่วฉวน ความตื่นตะลึงในสายตาของนางแทบไม่อยากจะเก็บเอาไว้ได้ ด้วยกำลังวังชามากล้นพ้นเพียงนี้ เกรงว่าน้ำพุแห่งชีวิตของราชวงศ์สัตว์อสูรจะยังไม่อาจเทียบเปรียบได้ด้วยซ้ำ เรื่องราวนั้นชัดเจน บุรุษลึกลับตรงหน้าได้ช่วยรักษานางเอาไว้ หากเทียบเปรียบกับมนุษย์ สัตว์อสูรส่วนใหญ่นั้นสัตย์ซื่อมากกว่า ไม่เกินเลยนักที่จะกล่าวว่าเหล่านั้นอยู่ร่วมด้วยกันได้ดีกว่ามนุษย์ที่ชอบขัดแย้งกัน ขอบคุณที่ช่วยชีวิตเล็กจ้อยนี้เอาไว้ เหยาซือหยานสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะกล่าวออกด้วยความจริงจัง เมื่อกล่าวออกไปแล้วนางจึงรู้สึกสับสนอยู่เล็กน้อย ตามปกตินางคงต้องหาทางตอบแทนความเมตตาของลั่วฉวน ทว่าตอนนี้แม้แต่อาการบาดเจ็บและร่างกายของนางยังฟื้นกลับมากระนั้นระดับการฝึกฝนได้เสียหายไปแล้ว นางไม่ทราบว่าเมื่อใดจึงสามารถฟื้นคืนสู่ขอบเขตราชันได้อีกครั้ง อย่างไรแล้วอสูรนักบวชอู้เซียนผู้นั้นก็ต้องมาล่านางอีกครั้งเป็นแน่ ขณะนี้นางกำลังครุ่นคิดถึงความวินาศตั้งแต่ถือกำเนิด ภายในก็อดไม่ได้ที่จะเกิดความอับจนขึ้นมา ทว่าลั่วฉวนหาได้ทราบเรื่องหรือคิดสนใจแต่อย่างใดไม่ เขาเพียงพยักหน้ารับ ไม่เป็นไร อันที่จริงเจ้าร่วงหล่นจากฟากฟ้าลงมาที่นี่ ข้าก็เลยช่วยไว้เท่านั้น จากนั้นลั่วฉวนจึงครุ่นคิดไปพักหนึ่งก่อนจะกล่าว ขอแนะนำตัว ข้าคือเถ้าแก่ร้านแห่งนี้ นามว่าลั่วฉวน เรียกหาว่าเป็นเถ้าแก่ลั่วก็ได้ ด้วยความลังเลเล็กน้อย เหยาซื่อหยานตอบคำกลับ นามข้าคือเหยาซื่อหยาน ราวกับทั้งสองไม่ใช่เป็นประเภทช่างพูด ดังนั้นบรรยากาศจึงกลับกลายเป็นอึดอัดไปชั่วขณะหนึ่ง ตอนที่ 32 ระบบไม่ใช่ตลาดสด ไม่ช้าความเงียบงันจึงคลายออก โครก เสียงอันน่าอับอายดังขึ้น ใบหน้าที่งดงามของเหยาซื่อหยานกลับกลายเป็นแดงก่ำ ตอนนี้นางคอยจดจำได้ว่าหลายวันแล้วที่ผ่านพ้นทันสายฟ้า ก่อนเผชิญหน้าเหตุการณ์หลบหนี และตลอดระยะเวลานั้นนางไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องเลย แม้เป็นผู้ฝึกตนที่ใช้พลังวิญญาณจากฟ้าดินดำรงชีพ กระนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเช่นนั้นได้ตลอด และด้วยอาการบาดเจ็บของเหยาซื่อหยานหายดีแล้ว ทว่าจิตใจยังคงอ่อนแรงและไม่มีทางฟื้นคืนได้โดยง่าย ลั่วฉวนมองสตรีที่เขินอายตรงหน้าก่อนจะกล่าวถามตรงไปตรงมา เหยาซื่อหยานเพียงพยักหน้ารับด้วยใบหน้าแดงก่ำ หากยังจะกล่าวถามย้ำว่าหิวหรือไม่ เช่นนั้นก็เป็นเรื่องเสียมารยาทแล้ว ด้วยถอนหายใจออกลั่วฉวนจึงตัดสินใจ รอที่นี่เดี๋ยวไปหาอะไรมาให้กิน ถัดจากนั้นลั่วฉวนจึงไปในครัวภายในร้าน ก่อนหน้านี้ลั่วฉวนก็มีปัญหาด้านการกิน ทว่าก็มักแก้ไขโดยการกินที่ภัตตาคารใกล้เคียง อย่างไรแล้วผู้ลี่เกอร์ก็แวะเวียนมาทุกวี่ทุกวัน ลั่วฉวนก็ไม่ใช่คนตระหนี่ถี่เหนียวอะไร ส่วนแบ่ง1 ใน 10จะเป็นของเจ้าของร้าน ลั่วฉวนจึงขอให้ระบบถอดส่วนแบ่งใน10ออกมา รับชมห้องครัวทันสมัย ลั่วฉวนจึงอดไม่ได้ที่จะเผยยิ้ม ช่วงวันเปิดร้านเขาไม่เคยทำอาหารเอง แต่เลือกไปยังภัตตาคารใกล้เคียงเพื่อความสะดวก ซึ่งเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าวันหนึ่งต้องทำอาหารเองจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ลั่วฉวนเคยสงสัยว่าระบบทราบอนาคตหรือไม่ ดังนั้นจึงมีการจัดเตรียมห้องครัวเอาไว้เช่นนี้ ช่างมันทอดไข่กับมะเขือเทศก็แล้วกัน จากนั้นก็บะหมี่สักชาม ลั่วฉวนที่ตัดสินใจได้จึงถอนหายใจก่อนจะลงมือ ที่ทวีปเทียนหลันแห่งนี้มันไม่มีพืชพันธุ์ที่เรียกว่ามะเขือเทศ ระบบเปลี่ยนมะเขือเทศ2ลูกและไข่2ฟอง ลั่วฉวนกล่าวภายในใจ ขอท่านจดจำไว้ว่าระบบคือระบบร้านค้าสุดแกร่ง ไม่ใช่ระบบร้านค้าตลาดสด เสียงที่คล้ายไม่พอใจของระบบดังตอบกลับ รู้แล้วนะ ลั่วฉวนพยักหน้ารับ รีบเอามะเขือเทศกับไข่มาได้แล้ว ระบบถึงกับกล่าวต่อไม่ถูก ท้ายที่สุดระบบจึงไปหามะเขือเทศและไข่มาให้ลั่วฉวน แน่นอนว่าเขายังไม่ลืมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ผ่านไปครู่หนึ่งกลิ่นหอมจึงลอยโชยมาจากในครัว กินได้เลย ลั่วฉวนนำบะหมี่พร้อมไข่ดาวมะเขือเทศมาให้กับเหยาซื่อหยาน อาหารที่ลั่วฉวนทำอย่างไรก็ไม่มีทางเทียบเท่ากับพ่อครัวชื่อดัง ทว่าในสายตาของเหล่าซื่อหยาน มันไม่ต่างอะไรไปกับอาหารชั้นเลิศ หากหิวโซเช่นนั้น แม้เป็นหมั่นโถก็บอกว่าหวานได้ นี่จึงเป็นความจริงอันเป็นนิรันดร์ ขอบคุณ เหยาซื่อหยานกล่าวคำเสียงเบา สภาพจิตใจของนางขณะนี้กำลังขึ้นลง มันเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าถึงผู้คนที่อับจนหนทางเช่นนางตอนนี้ แต่ถึงอย่างไรลั่วฉวนก็คลายไม่รู้ความ กล่าวได้ว่าเขาเป็นโสดมาแล้วถึงสองชีวิต ดังนั้นจึงไม่ทันตระหนักถึงสายตาของนาง เหยาซื่อหยานยังคงไม่ขยับ และเขาก็ไม่ใช่คนที่ใส่ใจมารยาทบนโต๊ะอาหาร ดังนั้นจึงเป็นฝ่ายเริ่มกินไข่ดาวมะเขือเทศพร้อมบะหมี่ก่อน ทั้งสองเมื่อกินจนอิ่มเรียบร้อย ลั่วฉวนจึงคอยลุกขึ้นเก็บกวาด ห้องอาบน้ำอยู่ทางนั้น คืนนี้ก็พักอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ ถัดจากนั้นเขาจึงออกจากห้องไป ที่ลั่วฉวนช่วยเหลือเหยาซื่อหยานเอาไว้ก็เพราะทำตามใจชอบ ขณะที่เขาเองก็ไม่ทราบว่าควรทำอย่างไรดี รับชมลั่วฉวนออกไปแล้ว เหยาซื่อหยานจึงกัดริมฝีปาก อย่างที่คิด กล่าวทว่าไม่กล่าวคำใดออก ลั่วฉวนที่เข้ามาในชีวิตเป็นผลให้ใจที่เกลียดชังมนุษย์เป็นล้นพ้นของเหยาซื่อหยานต้องแปรเปลี่ยน ในสายตาของเหล่าซื่อหยาน ตัวตนของลั่วฉวนคือยอดบุรุษที่ซุกซ่อนตัวตนในเมืองใหญ่ นางขณะนี้คล้ายได้ทราบกระจ่างว่ามนุษย์ก็ยังมีสิทธิ์คบหาเป็นสหายกับสัตว์อสูรได้ ถูกต้องแล้ว เหยาซื่อหยานทราบดีว่าลั่วฉวนนั้นทราบตัวตนสัตว์อสูรของนางแต่แรก อย่างไรเส้นผมและในตาสีม่วงก็ไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ นั้นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมครั้งเหยาซื่อหยานเป็นมือสังหาร นางจะต้องสวมใส่ชุดสีดำปกปิดทั้งร่างกายเอาไว้ตลอดเวลา ตอนที่ 33 สินค้าใหม่ ฟ้ามืดยามค่ำคืน สายฝนยังคงโปรยปรายรุนแรงส่งเสียงดัง ทว่าในร้านไม่มีเสียงใดที่เล็ดลอดเข้ามา กล่าวได้ว่าระบบได้แปรสภาพร้านแห่งนี้ จึงเป็นผลให้เสียงที่ไม่ควรได้ยินไม่อาจดังเข้ามาได้ เมื่อกลับถึงห้องแล้วลั่วฉวนจึงนอนลงบนเตียงและไม่ช้าจึงผล็อยหลับไป ช่วงเวลานี้เหยาซื่อหยานนอนอยู่บนเตียง นางกำลังครุ่นคิดบางสิ่งบางอย่างอยู่ภายในใจ ผ่านไปพักหนึ่ง สุดท้ายนางค่อยหลับใหล วันถัดมา ลั่วฉวนลุกขึ้นจากที่นอนพลางหาวยาว หน้าต่างเมื่อเปิดออกอากาศสดชื่นหลังฝนจึงเข้ามาช่วยให้เขารู้สึกชื่นใจ เป็นอีกหนึ่งวันที่งดงาม หลังล้างหน้าเรียบร้อย ลั่วฉวนจึงค่อยลงไปยังชั้นล่างเพื่อเปิดประตูร้าน ซึ่งไม่เหมือนดังปกติเมื่อได้พบเห็นภายนอกประตู ลั่วฉวนจึงอดไม่ได้ที่จะเผยอาการตื่นตะลึง เพราะในภายนอกของร้านถึงกับมีสตรีสามคนมารอร้านเปิดอย่างเงียบงัน หนึ่งในนั้นลั่วฉวนยังจดจำได้เป็นเว่ยฉิงจูที่ซื้อสินค้าจากร้านเมื่อไม่นานมานี้ อรุณสวัสดิ์เถ้าแก่ เว่ยฉิงจูเผยรอยยิ้ม นี่สหายของข้า สงชิวหญิงและหลินหวานฉวง สงชิวหญิงและหลินหวานฉวงต่างกล่าวทักทายต่อลั่วฉวน พร้อมกันนี้พวกนางยังลอบสำรวจมอง ตามที่คาดเดา เถ้าแก่ผู้ลึกลับนี้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งซ่อนเร้นในนครจิ้วเหยาที่สร้างเรื่องราวอึกกระทึกเมื่อวานนี้ แต่แล้วตอนนี้เป็นอย่างไร พบเห็นลั่วฉวนอยู่ดี ทั้งสองแทบไม่คิดเชื่อสายตา หากแข็งแกร่งจริง เช่นนั้นไฉนจึงยังเยาว์วัย เหตุใดจึงยังหนุ่มยิ่งกว่าสาวสวยเฉกเช่นพวกนาง ทว่าสงสัยก็ได้แต่สงสัย คำนั้นไม่อาจกล่าวถามออกมา ต้องขอขอบคุณโคล่าที่เถ้าแก่ขายให้วันก่อน ซ่งชิวหญิงกล่าวขอบคุณจริงจัง หากไม่มีโคล่านั้นก็เกรงว่าข้าคงบาดเจ็บจนตอนนี้ยังไม่อาจเดินเหินได้ ลั่วฉวนจึงส่ายศีรษะรับคำเสียงเบา อย่าได้ขอบคุณไป ข้าก็เป็นเพียงเถ้าแก่ร้าน เพียงเถ้าแก่ร้าน เถ้าแก่ผู้ใดกันเชื่อคำพูดของท่าน ผ่านไปครู่หนึ่งขณะคนทั้งสามของเว่ยฉิงจูจึงหันมองกันเอง ขณะนี้แต่ละคนต่างเผยสีหน้าแข็งค้าง เถ้าแก่ครั้งล่าสุดที่มาในร้านมีเพียงสินค้าสองอย่าง วันนี้มีใหม่หรือไม่ เว่ยฉิงจูกล่าวถามด้วยความสงสัย ด้วยเพราะชื่อว่าร้านค้า ดังนั้นมีของขายแค่สองอย่างนั้นไม่ผิดแปลกเกินไปหรือ ลั่วฉวนพยักหน้ารับจากนั้นจึงหันกายไปทางด้านหนึ่ง แน่นอนว่ามีสินค้าเข้ามาใหม่พอดี เชิญเข้ามาก่อน ด้วยเหตุนั้นคนทั้งสามจึงเข้ามาในร้าน แน่นอนว่าเมื่อสงชิวหญิงและหลินหวานฉวงได้พบเห็นภายในร้าน พวกนางแทบจะต้องเผยดวงตาเบิกกว้างตื่นตะลึง เครื่องแก้วอันงดงามมีมากมาย กระทั่งชั้นวางสินค้ายังมีเครื่องแก้ว แต่พอคิดถึงเจ้าของร้านให้ดี เช่นนั้นเรื่องราวก็ไม่น่าผิดแผกอะไรใด หากร้านนี้ที่เปิดโดยผู้แข็งแกร่งไม่มีอะไรเป็นพิเศษ นั่นจึงแปลกกว่าไม่ใช่หรือ ทางนี้นี่เป็นแท่งเครื่องเทศและโคล่าที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ เว่ยฉิงจูหยิบสินค้าออกมาจากชั้นวางในร้านก่อนจะชี้ให้สองมิตรสหายได้รับชม แท่งเครื่องเทศโคล่าหากผลลัพธ์ไม่ได้เห็นกับตาตัวเองก็คงไม่เชื่อ หลินว่านฉวงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมา หากมีแท่งเครื่องเทศและโคล่าติดตัวเอาไว้บ้าง จะกล่าวว่ามีอีกชีวิตสำรองก็ไม่เกินเลย สงชิ่วหญิงพยักหน้ารับ ตัวนางได้ประสบกับตนเองแล้ว โคล่านั้นรักษาอาการบาดเจ็บได้น่าทึ่งเพียงใด สินค้าใหม่ที่เถ้าแก่กล่าวถึงคืออะไรหรือ ขณะนี้เองที่สายตาของเว่ยฉิงจูต้องหันมองไปทางขวดหยกเย็นสีขาวข้างหน้า มันไม่เหมือนกับโคล่าและแท่งเครื่องเทศ ขวดหยกสีขาวอันเย็นเยือกนี้มีเพียงหนึ่ง ทั้งยังดูพิเศษอย่างยิ่ง สตรีทั้งสามต่างมาหยุดยืนตรงหน้าขวดหยกเย็นเยือกสีขาว จากนั้นสายตาจึงเริ่มอ่านสรรพคุณที่ด้านล่าง ผมก็จะช้าหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าผมยังไม่ได้อัดนะ ผมก็เลยอัดเสร็จแล้วก็เอามาตัดต่อนะครับทุกคน แล้วก็เอาลงให้ทุกคนได้ฟังนะครับ เป็นว่าวันนี้ก็คงจะลงไม่ได้เยอะ พรุ่งนี้อาจจะลงเยอะหน่อย เพราะว่าผมจะอัดตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ค่อยมาตัดให้ทุกคนพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่แบบลงรัวๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเย็นอีกทีนะทุกคน บาย ครับ